ตอนที่1 เมื่อ10 ปีที่แล้ว เผ่าหมาป่าต่อสู้กันเอง จนทำให้จำนวนลดลงอย่างมาก และส่งผลให้การอยู่รอดของสายพันธุ์ของพวกเขาตกอยู่ในความเสี่ยง เทพแห่งจันทราต้องออกคำสั่งเพื่อบังคับใช้สนธิสัญญาสันติภาพ ที่ห้ามมนุษย์หมาป่าโจมตีกันเอง ฝูงหมาป่าได้ทำตามกฎมาจนถึงตอนนี้ แต่การสังหารอย่างลับๆระหว่างมนุษย์หมาป่ายังคงดำเนินต่อไป สนธิสัญญาสันติภาพอยู่ในระหว่างกำลังฉีกขาดออกจากกัน มีชายหนุ่มกำลังวิ่งอยู่ ร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกเขาเป็นใครกัน ทำไมต้องพุ่งเป้ามาที่ผู้คุ้มกันส่วนตัว ชายผู้นี้คือ เซน เอสเซีย กลุ่มหมาป่าเลเซน กัปตันโอเมก้าแห่งทีม แข็งแกร่งมาก ไม่มีอะไรเทียบได้เลย แกหนีไม่ได้แล้วนะ เจ้าตัวน้อย เมื่อเซนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มีเสียงพูดขึ้น เจ้าตื่นแล้ว เซนที่พบว่าตัวเองถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวนที่หนาแน่น พูดออกมา ปล่อยฉันนะ แกฆ่าฮัตตัน ซึ่งเป็นการละเมิดสนธิสัญญาสันติภาพในฝูงหมาป่าพันธมิตร จะไม่ยอมให้แกหนีรอดไปได้ มีคนเดินมาข้างหลังเซน พูดว่า ถ้าฉันฆ่านาย ก็ไม่มีใครรู้ว่าฉันฆ่าใคร คนผู้นี้คือ ซอล คริสโตเฟอร์ อัลฟาแห่งกลุ่มหมาป่าไอซีมี ฆ่าหนึ่งหรือสองคนไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรกับฉันเลย เซนถามขึ้น นายเป็นใคร ทำไมนายต้องทำร้ายเลเซน คิดในใจ ออร่าช่างแข็งแกร่ง ฉันไม่อาจให้ฟีโรโมนของเขาส่งผลต่อฉันได้ ซอลพูด ฉันเป็นใครไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้ฉันเป็นอัลฟาคนเดียวในปราสาทแห่งนี้ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ตอนนี้นายกำลังอยู่ในช่วงฮีท ถ้าหากนายอยากมีชีวิตรอด นายร้องขอฉันอย่างเชื่อฟังจะดีกว่า เซนพูด ฝันไปเถอะ แล้วก็สะบัดหน้าหนี การสะบัดหน้าหนีนี้ทำให้เสื้อหลุดลงไป และเห็นเครื่องหมายที่ต้นคอ ซอลตกใจ เบิกตากว้าง นี่มัน ย้อนนึกไปในวัยเด็กที่พ่อของเขาถูกฆ่าและมีเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ ซอลจดจำภาพเด็กคนนั้นและเครื่องหมายของการทดลอง X หมายเลข2 ซอลคิดในใจ เขาอาจจะเป็นเด็กคนนั้นที่ฆ่าพ่อของฉันเมื่อหลายปีก่อนหรือเปล่า จู่ๆโซ่ก็ขาด และเซนโดนบีบคอกระทันหัน ซอลสั่ง พูด เมื่อ10 ปีก่อน นายเคยปรากฏตัวที่ทอลไหม เซนพูดอย่างยากลำบาก ทอลหรือ นั่นมันที่ไหน ฉันไม่เคยออกจากเมืองบรูซ นายคงเข้าใจผิดว่าฉันเป็นคนอื่นแน่ๆ ซอลจับมือเซนรวบเอาไว้ พูด หากนายไม่บอกความจริง ฉันก็ยังหาคำตอบได้ แต่นายต้องทุกข์ทน ทรมานเล็กน้อย นายจะทำอะไรน่ะ ฟีโรโมนของนายมีกลิ่นหอมมาก มันเป็นกลิ่นของความเวอร์จิน ต่อไปฉันจะสนุกกับนายให้มากๆ เซนได้แต่ร้อง ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ เซนในตอนนี้ตัวสั่นเทา ดอกไม้ก็ช่างเยอะเหลือเกิน ยกมาทั้งสวนเลยไหมคะ เดาว่าซอนคงจะพรากความเวอร์จินของน้องไปแล้ว เซนคิดในใจ บ้าเอ้ย พลังมหาศาลนี่ ฉันไม่สามารถหลุดพ้นได้เลย ร่างกายของฉันควบคุมไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ในการเสาะดวงจิต ภาพที่ปรากฏ เซน ลูกต้องอยู่อย่างมีความสุข เจ้าเด็กเหลือขอ แกกล้าดียังไงมาขัดขืนฉัน ฉันจะขยี้แกให้แหลกเป็นจุน แกกล้าสั่งฉันหรือ ไอ้ลูกผสมคนเถื่อน ภาพสุดท้ายเป็นภาพโลงศพ เมื่อซอนเห็นภาพทั้งหมดนั่นก็ตกใจพูดไม่ออก คิดในใจ นี่คือเทคนิคต้องห้ามของแกงโกร แม้แต่พลังจิตของฉันยังตรวจจับมันไม่ได้ ซอนปล่อยตัวเซนที่ตอนนี้น่าจะสลบไปแล้ว มาได้ไกลขนาดนี้ เพื่อปิดผนึกความทรงจำของเขา ตัวตนของเขาน่าจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเล่นเกมยาวๆ และจับปลาตัวใหญ่ให้ได้ ตอนที่สอง เมื่อเซนลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คิดในใจ โชคดีนะ ที่เมื่อกี้ฉันแกล้งหลับไป ทำให้เจ้าโรคจิตนั่นผ่อนคลายและปล่อยฉันไว้คนเดียว เซนใช้เทคนิคพิเศษทำให้โซ่ที่พันธนาการทั้งหมดขาดออก เขาต้องคิดไม่ถึงแน่ ต้องขอบคุณประสบการณ์ตอนเด็กที่ฉันออกไปเร่ร่อนกับพ่อ ฉันสามารถปลดโซ่ตรวนทุกชนิดได้อย่างง่ายดาย เซนเปิดประตูออกจากปราสาทและกระโดดลงจากที่สูง คิด ไม่ต้องเอ่ยถึงปราสาทนี่ที่ดูสูงมาก ความจริงแล้ว ในฐานะมนุษย์หมาป่า ฉันสามารถหนีได้ง่ายดาย เซน landing ลงพื้นอย่างสวยงาม ต้องรีบออกไปจากที่นี่ แล้วก็วิ่งออกไปจากปราสาทอย่างรวดเร็ว ซอนเห็นทุกอย่างอยู่ในสายตา เซนวิ่งเข้ามาในป่า ทางที่มีคนถูกฆ่านอนอยู่ คิด นั่นฮัตตัน พวกเราถูกโจมตีจากเจ้าสัตว์ร้ายนั่น ดูเหมือนว่าทิศทางการหลบหนีจะถูกต้องแล้ว ต้องหนีออกจากป่า โดยเร็วที่สุดและตามหาผู้คุม จู่ๆ ก็มีเสียงดังมาจากในป่า ค้นหาให้ทั่ว พวกเขาหายไปจากแถวๆนี้ รายงานผู้บังคับการ มีรอยเลือดตรงนี้ เซนคิดในใจ เยี่ยมไปเลย นั่นเสียงของเลขาคาริส เซนตะโกน ฉันอยู่ตรงนี้ รีบๆมา เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้น มีเสียงอยู่ตรงนั้น เซนกำลังโบกมืออย่างดีใจ ชายผมม่วงเดินเข้ามา เซนพูด ดีจังเลย ท่านเลขาคาริส ฮัตตันกับผมหลงทางระหว่างทำภารกิจและโดนโจมตี ใครก็ได้ จับเจ้าฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนหมาป่าไป คนผู้นี้คือ คาริส เลขาของกลุ่มหมาป่าเลสเซน เซนตกใจ ฉันน่ะหรือ ฆาตกร ท่านเลขาคาริส คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ผู้นำจอห์นและเซนลูกชายของเขาร่วมมือกันสังหารฮัตตัน รองกัปตันกองทหารรักษาพระองค์ จอห์นหนีไปเพราะกลัวความผิดอาชญากรรม ซึ่งไม่อาจให้อภัยได้ ลูกชายของเขา เซน ถูกจับกุมทันที พาเซนกลับไปที่ป้อมหมาป่าแห่งเลสเซนและจองจำเขาไว้ที่นั่น เพื่อรอการตัดสินจากผู้นำอาฟรี เซนตะโกน ไม่ใช่พ่อกับฉันที่ฆ่าฮัตตัน คุณกำลังใส่ร้ายผม คาริส ปล่อยผมนะ ลงมาที่ห้องขัง เซนเหงื่อไหลโซมกาย คาริส ใช้แส้ทรมานถามต่อ เซน ฉันแนะนำให้นายยอมสารภาพซะ ไม่อย่างนั้น ฉันมีวิธีที่จะทำให้นายทรมาน จนทนความเจ็บปวดไม่ไหว เซนพ่นน้ำลายใส่ พูด ให้ฉันยอมรับผิด เพราะการทรมาน ฝันไปเถอะ คาริสเข้ามาบีบคอ ดื้อด้าน แกกล้าไม่เคารพฉัน ฉันจะแสดงให้แกเห็นว่า ฉันจะจัดการกับแกยังไง เซนพูดออกมาอย่างยากลำบาก แก แก ฆ่าฉันซะ ดีกว่า ไม่อย่างนั้น ฉันต้องแก้แค้นแน่ คาริส งั้นฉันจะฆ่าแกตอนนี้เพื่อเลี่ยงปัญหาที่ไม่สิ้นสุด มีเสียงดังขึ้น คาริส ฉันขอแนะนำนายว่าอย่าทำแบบนั้น คนผู้นี้คือ รีส อัลเบิร์ต ญาติใกล้ชิดของอาฟี่ ผู้นำกลุ่มหมาป่าเลเซน ท่านผู้นำอาฟี่ยังไม่ได้หย่าร้างกับจอห์นสามีของเธอ และเซนก็ยังคงเป็นนายน้อยของฝูงหมาป่า คาริสปล่อยมือจากเซน พูด นายน้อย เขาคู่ควรงั้นหรือ อีกอย่าง นายเป็นแค่ญาติใกล้ชิดกับท่านผู้นำ ถือดียังไงมาสั่งฉัน รีสโชว์ป้ายคำสั่ง สิ่งนี้ดีพอหรือไม่ ผู้นำอาฟรีได้สั่งให้รีสเฝ้าเซนผู้มีความผิด และให้เลขาคาริสรีบไปที่ปราสาททันทีเพื่อพบเขาและหารือเรื่องเกี่ยวกับการหลบหนีของจอห์น คาริสเดินผ่านริส พูดขึ้น ว่าแล้วตามข่าวลือข้างนอกเป็นเรื่องจริง คุณหลงไหลหนุ่มหน้าสวยคนนี้จริงๆ และไม่รู้ว่าคุณจะปกป้องเขาได้ตลอดหรือเปล่า ถ้าให้ดีอย่าให้ฉันเจอโอกาสได้ รีสเข้ามาและเอากริชจ่อที่คอคาริสทันที คาริส ระวังปากของนาย รวมทั้งแขนและขาของนายด้วย คาริสพูด แก นี่แกพกกริชเงินติดตัวมาด้วยงั้นหรือ แกมันบ้าไปแล้ว ริสพูด ดังนั้น ฉันแนะนำนาย ทางที่ดี อย่ามาหาเรื่องฉัน ไม่อย่างนั้น ครั้งหน้า ฉันไม่อาจการันตีว่ากริชเล่มนี้จะชี้ไปที่หัวใจของนาย คาริสรีบหันและเดินไป พูด ไอ้บ้านี่ แกรอฉันก่อนเถอะ จบตอนค่ะ สวัสดีค่ะ